สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมมีอะไรมาให้ดูครับพี่น้อง ดูวิวเนาะ คือผมถ่ายในตึกตึกหนึ่งอยู่มุมมุมหนึ่งนะของในกรุงเทพนี่แหละพี่น้อง คือมันสวยอะ ความสูงนะวิวสวยมากเนาะ แต่ในวิวความสวยนี่ก็มีความเสียวแล้วก็ความเสี่ยงด้วยครับพี่น้องเนาะ นะนี่ผมถ่ายให้ดูนะ นี่ผมถ่ายแล้วรอบไปรอบตึกเนาะ ผมถ่าย ถ่ายแล้วก็ผมมาเห็นนะนี่ครับพี่น้อง มาเห็นคน กรีดกระจกครับพี่น้องนะ เนี่ยความสูงดูเอา เนี่ยผมจะถ่ายเนี่ยนะเนี่ยเห็นไหม กำลังถ่ายลงมาเนี่ย คือตึกนี่สูงมากเลยดูเนี่ยเขาเช็ดกระจกครับพี่น้อง โอ้ผมเห็นแล้วโอ้โหขนลุกเลย นะ ความสูงดูเอาพี่น้องนะ ผมถ่ายข้างๆผมแอบถ่ายอยู่ยังไงก็ขออนุญาตด้วยนะครับ เขาไม่เห็นหรอกครับ ผมแอบถ่ายคืองานอย่างนี้โอ้โหเนาะ ถ้าเป็นผมนะ วันละสองพันหรือหมื่นหนึ่งผมก็ยังไม่เอาหรือห้าพันอะไรอย่างนี้หรือหมื่นหนึ่งผมก็ไม่กล้าเสี่ยงแล้วพี่น้องดูเอาดูเอาพี่น้องโอ้โหเสียวมากครับผม